ธรรมนัสนำทีมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กระทรวงเนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งเผยเร่งเคลียร์ประเด็นปัญหาหมูเถื่อนและภัยแล้ง เช้าวันนี้ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายชยาพรหมมาและนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงศาลพระภูมิเจ้าที่และศาลตายายเนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ พร้อมเปิดเผยแนวทางการทำงานโดยบอกว่าในช่วงบ่ายวันนี้จะมอบหมายให้ปลัดกระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดหารือเรื่องเร่งด่วนที่ต้องแก้ไขให้กับเกษตรกรทั้งเรื่องปัญหาภัยแล้งการเปลี่ยนแปลงจากสภาพอากาศเอลนีโญโดยเฉพาะพื้นที่ที่ฝนตกลงมาแต่ไม่สามารถที่จะกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตรได้เช่นพื้นที่ภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้ความสำคัญในเรื่องนี้โดยในวันศุกร์และวันเสาร์ตนจะลงพื้นที่ร่วมกับนายเศรษฐาที่จังหวัดขอนแก่นอุดรธานีและหนองคาย ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าได้ประเมินสถานการณ์ภัยแล้งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือว่าสาหัสมากต้องวางแผนการทำงานให้ครอบคลุมตั้งแต่ปีนี้และปีถัดไปซึ่งมองว่าตอนนี้เกษตรกรขาดน้ำในการทำนาและการทำการเกษตรในหลายพื้นที่นอกจากนี้ยังมีมาตราการเร่งด่วนในส่วนของการทำประมงรวมถึงการปราบปรามด้านปศุสัตว์เช่นการนำเข้าหมูเถื่อนและเนื้อวัวผิดกฎหมายพร้อมย้ำว่าถ้าตนจะเดินหน้าปราบปรามภายใน 1-2 เดือนต้องเห็นผลเนื่องจากมีรัฐมนตรีช่วยคอยบูรณาการ ส่วนสถานการณ์น้ำที่ใช้ในการทำเกษตรกรรมขณะนี้ก็เป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องเร่งแก้ไขเช่นเดียวกับปัญหาราคามังคุดใต้หลังจากที่ลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชยอมรับว่าเป็นช่วงปลายฤดูกาลซึ่งได้วางนโยบายเร่งระบายออกโดยล่าสุดพบว่าสถานการณ์ราคาพืชผลเริ่มคลี่คลายแต่ได้กำชับให้ปลัดกระทรวงเกษตรวางแนวทางระยะยาวโดยเฉพาะต้องนำเกษตรรายย่อยมารวมกลุ่ม นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้เกษตรกรซึ่งนายกรัฐมนตรีกำชับและจะมีการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อที่ประชุมรัฐสภาในวันที่ 11 กันยายน 2566 โดยเฉพาะเรื่องของการพักหนี้เกษตรส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่จะต้องไปศึกษาทำความเข้าใจและยืนยันว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน ทั้งนี้ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยถึงความคืบหน้าการเสนอรายชื่อนายไผ่ลิกสสกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ย้ำว่าพรรคยังคงเสนอชื่อนายไผ่ลิกเป็นรมช.พาณิชย์ตามเดิม ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีสลค.ในการตรวจสอบคุณสมบัติซึ่งมั่นใจว่าไม่ขาดคุณสมบัติ